เทศกาลดอกลำดวนบานนะคะพี่น้องคะคนก็ทยอยออกมา ตอนนี้เราก็เดินออกมาแล้วนะคะ กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ในช่องครูลี เจ วัน ด้วยนะคะกับกล้องให้ชมบรรยากาศนะคะ นี่คนเดินออก สวยงามมากค่ะ นี่คือดอกลำดวนนะคะ พี่น้องคะว่าบานอีหลีบอก ว้าว พี่น้องเห็นดอกเหลืองๆบ่คะ นั่นคือดอกลำดวนบานในยามค่ำคืนนะคะ ตอนนี้สามทุ่มนะคะ พี่น้องคะ ดูคนเดินค่ะพี่น้อง ดูดูคนเดินนะคะ สวยงามมากค่ะพี่น้องคะ สวยมากนะคะ น้ำก็สวยนะคะ ทำให้คนศรีสะเกษมีความสุขนะคะ พี่น้องคะ สวยงามนะคะ สวยงามค่ะ สวยงามนะคะ สวยงาม ขอบคุณนะคะ อ่า นี่ค่ะ งามแห้งแห้งพี่น้อง นี่ค่ะ ดอกลำดวนบานนะคะ พ่อบานคุรีไปไหนเนาะ สวยค่ะ สวยค่ะ ตอนนี้ทยอยออกมานะคะ แล้วก็ ประชาชนนะนะคะ ในจังหวัดศรีสะเกษก็ถ่ายภาพค่ะ ถ่ายภาพความสวยงาม ว้าว สวยบ่ค่ะพี่น้อง สวยสวย นี่ก็เดินออกมา อ่ะ เต้น เป็นซุ้มเลยนะคะ โอ้ย สุดยอดค่ะ
มาดูแล ลูกเมียอยู่บ่อาย
ดอกลำดวนบาน ถ่ายรูป
ให้ไปยืนตรงตรงนั้นนะเดี๋ยวเขาจะถ่ายตรงนี้
อ๋อจ้ะ นี่ค่ะ ยามค่ำคืน
ผัวมาผัวมาจะได้รู้ ว่าชีวิตคู่ของเรามันยากอีหลี
ไหนล่ะ
น้องมันเที่ยวน้องมันตัวมันบ่ดี มาพี่อย่าไป
ค่ะคนทยอย
เฮ็ดเขา มาหาน้องนี่อย่าไป เฮ็ดเขา
คนกำลังฟังเพลงไปด้วยนะคะ ร้องเองอ่ะ สุดยอด
เอาตัวเข้าไปบังกระสุนของพี่ไม่เอาตัวเข้าไปบังกระสุนของพี่ขอให้มีสติกลังคิดดังนั้นชั่วคราว
โอ้ยงามแห้งค่ะพี่น้องค่ะ สวยค่ะสวย
เจ้า
สวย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 
ที่ทักที่ทำไปผิดที่แต่ กับชาย
นี่ไม่ว่าเดินอ้อมแล้วก็ค่อยมาเข้าอย่างนี้
ที่บ่เป็น
มีอะไรเอ
น้องคน
อ
แพ้
เออดอกลำดวนเขาทำได้ดีมากเลยค่ะ เดินอ้อมดูเผื่อได้รถเราก็ขึ้นตรงนั้นเลย นี่นะคะ สวยสวยงามงามพี่น้อง ออนซ่อน <coughs> หุ่น รถ นี่ขึ้นได้ไหมถ้าขึ้นได้ก็ขึ้นขึ้นไม่ได้ก็ ไม่เป็นไรได้นั่งรถรางสักรอบหนึ่ง <laughs> นู่นดอกลำดวนที่เขาทำนะคะ สวยค่ะเดี๋ยวรอรถรางก่อนนะคะ ต้องได้นั่งรถราง <laughs>
เจ๊ไปนั่งขารถเด้อ โอเค โอเค
ถ้าเรา
กัน
ถ้าเราไม่นั่งเราก็เดินต่อนะคะ ทีนี้นะคะ ความสุขไปเถอะโอ้มาแล้วพ่อมาแล้ว ตามาแล้ว รถกำลังมานะคะนี่ก็เป็นที่นั่ง รอให้รถรับนะคะ อ่ะมากัน เออไป อ้าว อ่า นี่เราก็ได้รถรางแล้ว อ่านั่งรถรางออกไปนะคะเดินได้อยู่แต่ก็อยากจะนั่งรถราง <laughs> เถาก็เถาเบิ่งเอาได้พี่น้องเด้อนะคะ อ่ากล้องสูงนะคะ นู่นค่ะ ตอนนี้คนก็ทยอยมานะคะเราก็นั่งธรรมดาเดินได้นะคะ ดอกลำดวนบานหอมมากๆค่ะตอนนี้นั่งรถรางออกมาแล้วนะคะ นี่ค่ะที่จอดรถก็มีนะคะ วี ไอ พี เท่านั้นสำหรับงานดอกลำดวน ข้างในนะคะก็ต้องเป็นรถ วี ไอ พี นะคะ โอ้โห คนเยอะนะคะพรุ่งนี้จะเป็นวันสุดท้ายนะคะ พรุ่งนี้เป็นวันที่สิบหกนะคะ งานดอกลำดวนบานสวยมากค่ะไฟสวยมาก สวยค่ะสวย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  สวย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  สวยสวยค่ะสวยมาก อ่าสวนสมเด็จศรีสะเกษนะคะ อ่าคนไม่นั่งรถก็เดินนะคะ นี่ค่ะเดิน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 นะคะ ขามาเราเดินเข้ามาขาออกเราก็นั่งรถนะคะ สุดยอดนะคะบางส่วนก็เดินนะคะ เออสนุกกันนะคะ สนุกสนุกสนุก สนุกสนานบานบุรีค่ะ คนก็ไม่น้อยนะคะ เอ้ยเยี่ยมเลยค่ะพี่น้องค่ะบรรยากาศดีนะคะ บรรยากาศดีมากนี่บางส่วนก็มาที่รถแล้วนะคะ บางส่วนก็มาที่รถนะคะ บางส่วนก็ขับรถออกแล้วนะคะเราไม่รีบเราต้องใจเย็นๆเดี๋ยวเรามองเห็นรถเราแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็มาที่รถเรานะคะ ก็จอดเราลงนะ อ่า อ่า อ่าคันนี้ส่งคนเสร็จก็กลับไปค่ะ ต้องลงไปตรงนี้นะ ลงได้ไหมเนี่ย เราไม่กล้าลงนะคะ รถเราจอดอยู่ตรงไหนแล้วก็ต้องเดินย้อนมาหารถนะคะ จำที่ไม่ได้แล้วได้พี่น้องรถหลายแห้ง ค่ะนี่คือบรรยากาศเทศกาลดอกลำดวนบาน จัดขึ้นตั้งแต่วันที่สิบสองมีนาถึงวันที่สิบหกมีนาคม สองห้าหกแปดด้วยความร่วมมือของทุกฝ่ายในจังหวัดศรีสะเกษนะคะ โอ้สุดยอด เรามีที่ให้เราลง ให้เราลงตรงไหนแล้วก็ลงตรงนั้นแหละค่ะ นะคะ สุดยอดสุดยอด เอาใช่ไหม ลง ตรงนู้น อ่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชม ค่ะแล้วเราก็เดินไปที่รถนะคะ เดินไปหารถแล้วนะคะ นู่นมองเห็นรถจอดอยู่ เดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอนะคะ รถเราก็จอดอยู่แถวนี้แหละค่ะ ไปหารถกันระวังรถนะคะ งานเทศกาลดอกลำดวนบาน อ่า เราต้องไปอีก นั่นไงรถเรา เห็นแล้ว สามห้าเก้าศูนย์เห็นแล้ว รถคู่ชีพมา กลับบ้านกันแล้วนะคะ ตากแดดก็คงจะร้อนเป็นธรรมชาตินะคะ ขอบคุณพี่น้องกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ในช่องครูลี เจ โอ วัน Official ด้วยค่ะสวัสดีค่ะ